รูปปั้นพญา <laughs> ยักษ์ปูเราเนาะน่ารักเลย สวัสดีครับทุกคนKunGameAdventurer นะครับก็วันนี้นะครับเห็นตรงนี้ครับเราเล่นเกม Reus 2 นะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มดาวดวงใหม่กันนะครับ Create Planet กันดีกว่านะฮะ เริ่มใหม่เลยดีกว่า เลือก Human Spirit เอาแบบไหนดีนะครับ เราเล่นเป็นแบบว่า ใส่อาหารครับ The Sec want to take care of its people and the try ก็คืออยากได้อาหารเยอะๆคนเยอะๆอะไรยีนะฮะ Food for healthy population นะครับ L plan gain 20 อาหารน่าสนใจนะก็คืออาจจะไปเล่นเป็นแบบว่า พืชเป็นหลักอะไรเนาะ จะเลือกสปิริตนี้นะครับ เรนต้องแกนไหมหรือว่า เหมือนครั้งที่แล้วเราเลือกไอ้ตัวนี้ไปเนาะหรือว่าเนี่ยนะ Forest เปลี่ยนแล้วกัน เล่นเป็น ยักษ์บึงแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวได้อาหารคงได้มาจากไอตัว The Sage นี่แล้วกัน ได้งั้นไปเลยดีกว่าครับเรามา create planet เลยดีกว่า มาแล้วโอ้โห ไม่มีเสื้อผ้าใส่นะครับแบบว่า ยุคนี้นะฮะ ยุคนี้มันจะโปรหน่อย เริ่มยังไงดี สร้างขั้นแรกเดี๋ยวผมขอจัดแผนที่แล้วกัน ขอน้ำก่อนนะอย่างแรก ชิบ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 กว้างๆไหมเดี๋ยวรอ อยากได้ให้มันมีแบบว่า น้ำทะเลลึกหลายๆช่องหน่อยนะจะได้แบบว่า อยากได้ดูแบบสัตว์แปลกๆอะไรเงี้ยสัก2ช่องก็น่าจะได้เนาะ หรือ3ช่องดี3ช่องเลยแล้วกัน ว่าโอเค ก็ Have Tea Population อาจจะต้องใช้ อาหารเนาะ งั้นก็โซนแบบว่าพืชพันธุ์แล้วกันนะพืช ต้นไม้ 1 2 3 4 5 6โซนเป็นไง ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้คือจะสร้างแบบใหญ่ๆเยอะหน่อยนะฮะ เราก็ รอนี้สร้างเสร็จเราก็มาทำ แบบนี้นะครับ ทะเลเป็นทะเลเดียวเลยไหมหรือว่า ไหนดูซิ ลองดูก่อน แบบนี้ ก็ประมาณนี้แหละแล้วก็ ตรงนี้เป็นทะเลได้ไหมหรือว่า สัก 3-4 ช่องก็น่าจะได้นะแบบว่าแบ่งกัน2ฝั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ชุบ คิดว่าเป็นทะเลสาบเล็กๆระหว่างเมืองอะไรกันนะ ได้อยู่มั้ง โอเคเรามาสร้างดีกว่า คิดว่าสร้างใกล้ทะเลไปเลยเนาะว่า อาจจะต้องแบ่งกัน2ฝั่งเนี่ย2 civilization น่าจะต้องแบ่งกันนะพื้นที่มันเยอะนะ ติดทะเลไปเลยแล้วกันโอเค ไหนสร้างหมู่บ้านครับจัดไปนะฮะ ไปจัดไป แบบนี้ ก็ มีเสื้อผ้าใส่แล้วโอเค <laughs> เริ่มมีอารยธรรมขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวกันนะ ตัดต้นไม้จะได้เยอะใช่ไหมนะ ทะเลครับทะเลมีอะไรบ้าง ก็เหมือนเดิมนี่หว่าไม่ได้ต่างกันมากเนาะ Adject to fit นะครับอันนี้คือช่อง พืชพันธุ์พอดีด้วยนะฮะ อันนี้ Devour Defy How Dictionary ถ้าได้ Mystery 1ครั้งจะได้8หน่วยเป็น อาหาร5ทราย3ก็น่าสนใจ8หน่วยละ8จะเป็นได้ประมาณ26นะครับท่านี้ โอเคชโลไหมอันนี้แล้วกันเนาะ มา เดินมาครับเดินมา ชึบชึบชึบ โอเค โอเค ก็คือเราได้นี้มา2เนาะ เยอะอยู่อะ ก็ถ้าเสร็จนี้เราก็จะได้ภารกิจที่เสร็จนะครับจะได้ดราฟมาว่ะ ดราฟซะเลย ก็ดราฟทะเลไหมผมว่าน่าจะใช้ทะเลเยอะ ดราฟทะเลนะครับ อาหาร บิทฟิตเวลดิคัม ทะเลเป็นว่าต้นไม้ไหม Human Spirit เราเน้นเป็นต้นไม้เนาะใช่ใช่ใช่ For each distinct object mineral โอเค ได้อยู่โอ้ไว้ภูมิอะมิโนละกัน โอเคอันนี้อยากได้อะไรครับWe want to start new project นะครับอยากได้โปรเจกต์ใหม่ท่าเรือก็น่าจะดี อ๋อ Port Rashood คือชื่อเมืองเนาะ Port Rashood Ocean Shine if there electric Ocean Biotica within border โอ้โห15 mystery นี่มันก็เดี๋ยวนะ สมมติ7คูณ7คูณ8นะครับ สมองไม่ไปว่ะขอเครื่องคิดเลข <laughs> ได้แค่ที่เลขเลยวะเนี่ย7คูณ8ก็56นะครับก็คือน่าจะคุ้มอยู่8คูณ15 8คูณ15ได้120ก็คือน่าจะคุ้มสุดแหละ น่าจะวาง Ocean Shine กับไอตัวนี้นะ Ocean Biotica ก็คืออะไรก็ได้นะครับ มี4อันได้แหละ Ocean Shine ครับเป็นการสำรวจทางทะเลจัดไป โซบีท รูปปั้นพยับ <laughs> ยักษ์ปูเราเนาะน่ารักเลย รูปปั้นยักษ์ปูแล้วมีNomad นะครับอีกอันใหม่ขึ้นมา Pirate Queen โอเค Mystery Win Border หรือ Diplomat เราเคยเล่นไปแล้วเนาะใช่ไหมเราเอาราชินีโจรสลัดแล้วกันนะครับเพื่อเหมาะกับด่าน ทางท้องทะเลของเราด้วยนะฮะ เขา Pirate Queen มาตรงนี้เลยนะ ไปขี่เรือมาครับ นี่คือ ป่าไม้นะฝนมันตกนะครับเนี่ย ไหนอะผมเดินอย่างช้าๆแล้วไป โอเค แต่การแต่งตัวก็จะแตกต่างกันนิดนึงใช่ไหม รัดสปอตโคก อ้าวรัชสปอตนะครับอ้าวรัชสปอตน่าจะเรียกผิดหรือเปล่าไม่รู้ ปอดรัชรูสอาจจะตีกันหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจว่ะ อยากได้โอเชียนเลยครับได้เลยPirate Settlement น่าจะง่ายกว่าเนาะ3อันเวลนะครับ3อัน อ่ะ Mystery นี้ได้เยอะได้9หน่วยนะฮะ ถ้าใส่อันนี้ไป Biodiversity มันไม่ถึงว่ะ งั้นลงปลาเลยครับ เอาตัว clownfish ไปแล้วกัน clownfish มันอยากอยู่ใกล้ sea anemone ด้วยก็ได้แหละมั้ง แปะเลยอันนี้คืออ๋อ โกโบนัสนะครับโอเค ถ้า clownfish แปะไว้ตรงนี้ได้โกโบนัส 50% ได้ ปลาการ์ตูนใช่ไหมปลานิโม ก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้เป็นไง โอเคมา ปลา ตุ้ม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  เดินผ่านน้ำมันมีเสียงตุ่มๆด้วยทุกคนได้ยินไหมอาจจะไม่แน่ใจโอ้ดีใจมีปลาแล้วครับ เอาไปเอาพืชผักไปครับ โอเคอันนี้ก็ปลดล็อก 5% วิว ก็ถึงแม้ระดับ3นะครับก็จะถึงอยู่ โอเคภารกิจนี้ก็เสร็จไปได้ settlement ใหม่หนึ่งที่เนาะ คิดว่าดาวหนึ่งน่าจะมีแค่ประมาณ4ประมาณ3 settlement อะไรอย่างงี้ไหมน่าจะใช่นะฮะ ต่อไปเราจะเป็นทะเลทรายกันนะครับพื้นที่แห้งแล้ง โอเค ทะเลทรายเนี่ยหรือว่า Human Spirit เรา พืชพันธุ์เป็นหลักงั้นก็เอาที่มันมีพืชพันธุ์แล้วกันเนาะ นี้ละกัน ที่มีต้นไม้นะครับ โอเคไหนหมู่บ้านนี้นะครับ The Miner Miner ละกัน เน้น Mystery เป็นหลักเลยว่ะแย่เลย Sci for Mineral เป็นหลักเนาะ Interest Sci Mineral โอเคได้แหละ ก็ ตรงนี้ไหมฮะจะได้ เดินไปตรงนั้นด้วย กลางเมืองทะเลทรายเลยแล้วกันกลางๆเลยฮะแบ่งกัน1 ใน 3แบบพอดีเนาะแบ่งกันครึ่งครึ่ง แบ่งกันอย่างเท่าเทียมจัดไป มีผ้าปิดหัวด้วยมันจะร้อนๆหน่อย New Oasis City นะครับโอเค อยากได้ทรายแล้วก็ mineral ใน in the border ทราย mineral อันนี้อยากได้ plant เนาะ อันนี้ใช้ไม่ได้ biodiversity ไม่ถึงนะฮะ อันนี้แล้วกัน แล้วก็เอา plant มาแปะไว้นะครับ เอา plant มาแปะไว้ empty spot construction by T Bioticum with go เอาก็ มันจับคู่กันพอดีเลยนะครับ จัดไป มาครับ ยักษ์บึง นี่คือยักษ์บึงเหมือนเป็นกบยักษ์นะ <laughs> กบยักษ์มีเห็ดนะเชี่ยจริงๆก็สวยอยู่เหมือนกันนะเขาทำโมเดล เอื้อมาแล้ว ตายถึงไหมถึงอยู่นะครับ อ๋อยังต้องการ mineral อีกอันหนึ่งเนาะ ได้ Eject to อ๋ออันนี้คือถ้าติดกับ mineral อันนึงได้25หน่วยนะครับอ๋อติดลบไปนี่ว่าใช่ไหมถ้าจะไม่ปิดอันนี้คือติดลบนะใช่เลย ก็ใส่เป็นตรงนี้ละกัน เดี๋ยวจะได้ ไม่แตก โอเค โอเคเสร็จแล้ว นี่คือเขาจะไปไหนเนี่ย border expansion นะโอเค อยากได้พื้นที่ทะเลทรายเพิ่มโอเค ผมไม่ได้ดาบเพิ่มเหรอ จบแล้ว ก็อีออนเหลือเท่านี้ประมาณ6 turn นะครับ6 turn ว่ะ อยากได้อาหารเอาพืชผักไปละกัน ชื่อเคปเหรอครับ ไบโอติคัม with food เนี่ย food เนาะ จะได้ทรายแต่ว่าเราเน้นอาหารเป็นหลักงั้นก็อันนี้ละกัน อ่ะ เคป ถ้า object to at least fit นะครับ1 fit ก็เอาเป็น อันนี้ไหม hearing ตัดไปละกัน มาช่วยกันนะ สาหร่าย โอเค ขยายไปฝั่งนี้น่าจะเริ่ม พืชผักน่าจะเริ่มเข้าไปในป่าบ้างแล้วเนาะโอเค อันนี้เสร็จหรือยังเนี่ย Ocean Biotica นะฮะเหลืออีก1อันเนาะ1อันเราจะได้15เมตรี ที่ไม่เคยมีมาก่อน ในพื้นที่นี้นะฮะ ป่ามีแล้ว base food base food อันหนึ่งก็คือปลดล็อกเนาะ ก็สาหร่ายแดงแล้วกันหรือว่าอันนี้ดีวะ ไว้ภูมิมิโนน มันต้องติดกับ mineral ก็ถ้า mineral ก็สองฝั่งนี้ก็น่าจะได้นะ น่าจะได้ ผมคิดว่าเมืองหลักเราน่าจะเป็นในเมืองพอร์ตลัดฟูดเนี่ยแหละเนาะ ชุบ ชุบชุบชุบ30 50นะครับน่าถึง10อยู่ อันนี้ปลดล็อกแล้ว15หน่วยนะครับได้มาเยอะแยะเลยโอเค อ๋ออันนี้คือหลังจากเราเล่นแล้วมันปลดล็อกแล้วเนาะไมโครอะไรสักอย่าง micro menu ใช้เพิ่มอะไรต่างๆได้ เสก Emblem Signature For each distinct plan within border max 5 max 8 stack อ่ะฮะอ๋อคือเป็นเลือกที่หนึ่งนะครับ ตรงไหน food เยอะๆก็จะคือบวก8ทีละอันก็เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันทีหลังเนาะโอ้อันนี้ก็น่าสนใจสีเขียว within border เหรอครับ ถ้ามันเขียนว่า border ก็แสดงว่ามันเป็นเขตเมืองนี่เลยแหละ สุดใจ อันนี้คือทำภารกิจเสร็จแล้วเรามา ดราเพิ่มมากัน ก็ rainforest เป็นหนึ่งอันละกันกล้วยไหมครับกินกล้วยสักหน่อย ทาโร่ เผือกเหรอ เผือกม่วงมันม่วงนะครับใช่หรือเปล่าวะ Jungle Floor ไก่ป่าโอเค นี่ก็ใช้ Biodiversity สูงอยู่เหมือนกันโอเค แต่น่าจะได้นะไม่น่ามีปัญหาอะไร เราเปลี่ยนไปทำภารกิจของอันนี้แล้วกันอันนี้คืออยู่ใน era ของ prologue เนาะ เล่นๆไปก่อนอ๋ออันนี้อะไรวะนี่ มีหนึ่งอันในเมืองทะเลไม่มีนะครับโอเค ไหน Fishing Hut ก็คือปลาแต่ละตัวได้อาหาร101 Ocean Child ก็น่าจะมีไปแล้วนะฮะคุ้มไหมวะเนี่ย Ocean Child กับอันนี้ Predator Ocean Child ก็ดูจะคุ้มดีนะครับสมมติ2 turn เราใส่ไปทันนี้เนาะ แล้วมันก็จะ ได้นี้พอดี era ถัดไปมันก็กลายเป็น Legacy ก็จะได้อยู่ไหม จัดไปแล้วกัน Ocean Child นะฮะจัดไปจัดไป ฮะ บูชาเทพเจ้าปูสองฝั่งนี้เนาะ ก็ มีตรงไหนมันไม่มีบ้าง red algae เหรอครับสาหร่ายแดง Abject Bait Food ก็น่าจะได้นะ สาหร่ายแดงจัดไป สาหร่ายแดงและ1ได้ละ7นะครับ7หน่วย โอเคโหเยอะสัสๆเยอะสุดๆนะครับ เยอะสุดๆอีกหนึ่งอันที่ไม่ซ้ำกันก็ อะไรดีวะ Hearing เหรอ คือมันไม่มีอยู่ในโซนนี้เนาะอันนี้คือ Trade Mission นะครับ Import แล้วเอ้ยผมอยากรู้ว่าไอ้อันนี้มันทำอะไรได้นะฮะ Trade Mission เนี่ย มันจะส่งผลอะไรกับ gameplay หรือเปล่าวะ ดูหน่อยละกัน มาแล้ว ชื่อ ค้าขายนะครับพ่อค้า อ่ะฮะ น่าจะอยู่ในนี้ไหม Intention and Emblem เนี่ย ไม่แน่ใจเขตเรานะ ชึบชึบชึบสมมติอันนี้ คือเขาเทรดอันนี้มา current total หมายถึงมันเพิ่มอันนี้ไป1หน่วยเลยล่ะ น่าสนใจ โอเคไปซื้ออะไรมาเนี่ย ได้คนอ๋อสาหร่ายแห้งนะครับ ได้ตากแห้ง น่าสนใจนี่คือถ้ามันหลากหลายอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวความหลากหลายสักหนึ่งอันนะฮะ อันนี้คือเขาอยากได้เงินเพิ่มเนาะแต่ผมว่าถ้าเราเพิ่ม mystery น่าจะครบแหละ เพิ่ม mystery มันสักหน่อย hearing เอ๊จริงๆมันไม่ใช่สัตว์ก็ได้นี่นะ เป็นหินไหมครับหินทะเล ติดกับ Animal and Coral เหรอครับ To set เหรอแสดงว่ามันติดได้2ที่เนาะ นี่คือ Leaf Type Coral นี่ก็ ฟิตน่าจะ Type Animal เนี่ยแหละใช่ไหม เอาเป็น Bioticum Animal นะฮะ ก็ได้ทรายเหรอครับไม่น่าสนใจเท่าไหร่ Adject to a plant Bioticum Bedrock ไหมเผื่อว่าจะได้ Biodiversity ด้วยนะครับ เผื่อใช้ที่หลัง น่าสนใจครับจัดเลยแล้วกัน มันต้องใกล้อะไรนะ plant ก็คืออันนี้ plant นะครับได้ มีดวงจันทร์ด้วยยังไงเลย จะไป ปุ๊บปุ๊บจ้ำมาแล้วจ้ำมาเลยนั่นแหละ boosting เนาะได้เพิ่มนี่ก็ได้ด้วย โอเคถึงไหมนะถึงอยู่นะครับโอเคได้ จบภารกิจนี้แล้วก็น่าจะภารกิจนี้ต่อคนต่อไป Pirate Queen invent something new โอเคมีให้ดูด้วยไว้ คิดค้น New Luxury โอเค Luxury อันใหม่นะฮะ แล้วมันก็จะเทรดกันสินะ นี่ทำอะไรได้ ต้องเทรดเท่านั้นถึงจะได้เงินขึ้นมาเนาะโอเค ชึบชึบ รับเพิ่มก็ได้เนาะ Minor Village เอา Ocean เป็นหลักแล้วกัน ก็อันนี้ละกัน สกัสซัมนะครับมีพืชผัก2อัน Human Spirit เน้นพืชผักเป็นหลักโอเค ก็Two Spirit นี่คือของอันที่แล้วของเราเนาะ แม็กสุดที่125นะครับมีอะไรที่มันจะถึง125เนี่ย ชึบชึบชึบ ทราย125นี่คือ75นี่คือแม็กสุดของมันละ ชึบชึบ อีล่าใกล้จบแล้วด้วยสิ1อันนะฮะ Gem เหรอครับ Stone Cutter หรือ Gem Seeker เนาะโอเค อันนี้ Mystery ได้แค่7หน่วย โอเค อยากได้ Mineral เป็นหลักแล้วก็ tech นะครับ เทคโนโลยีก็คือเน้นสาย tech เนาะ มันก็คงต้อง Stone Cutter นี่แหละ Element Biotica within border Element ก็คือสาย Mineral ที่มี tag Element เนาะน่าจะได้ โอเค อย่างเช่นอันนี้คือ Element 1อัน นี้ก็ Element 1อัน ชึบชึบชึบ ว่าแต่ไมโครที่มันเสียง น่าจะไม่เสียไอหน่วย era นะฮะ น่าจะใช่ ก็อยากได้อะไรนะ Element เนาะ Element เดี๋ยวจัดให้ นี่ก็ Element เหมือนกัน ถ้าเราไปใส่ฝั่งซ้ายแล้วก็นะครับ น่าจะได้ แต่ว่าห้ามติดกับ Mineral อีกแล้วนะฮะ
Yosaba.
Biodiversity 3 พอดีเลย จัดไป เราก็น่าจะซื้อ Neon เพิ่มได้ Border Booster เอาไว้ก่อนแล้วกัน โอเค สมมติซื้อ อันนี้อะไรวะ ดาร์ฟเนาะ โอเค ซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่ม โอเค โอ้ย ได้หลาย turn เลยว่ะ คิวแล้วผม สร้างซะเลย มีคนใส่สูตรเรียบร้อย โอเค 7ละ 8 ถึงอยู่นะครับ แล้วก็เขาอยากได้ mineral เพิ่ม ถึงจะจบอันนี้ ดาบสักอันก็น่าจะดีแต่ว่า ใช้มาแล้วกัน ต้องมี mineral เพิ่มเนาะ ได้ ชุบชุบเขาอยากขยายเมืองไหม ไม่อยากขยายเมืองเท่าไหร่ ถ้าอยากขยายเดี๋ยวผมอาจจะเอา mineral มาแปะตรงนี้ก็อาจจะได้หรือว่า Biodicum base ทรายนี่ base อาหาร Animal ก็คือถ้าเราสร้างสัตว์ตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วสร้างตรงนี้ก็อาจจะอยากขยายนะฮะ base ทราย Animal ถ้าสัตว์มีสัตว์อะไรเดีย สัตว์ทะเลทรายเนาะ อ่าฮะ หนูไหมครับ หนูเล็ก ชุบชุบ อยากเน้นทรายเป็นหลัก ชุบชุบ อันนี้ก็น่าสนใจเพิ่ม biodiversity เนาะ งั้น เบสทรายพอดีด้วย 10 รัชนะฮะ 7 รัช นี้ แพลนเพิ่มทราย โอเค ได้ จัดไป อยากขยายไหม ก็สนใจอยากขยายอยู่นะครับ สร้างอีกสักอันหนึ่งอ่ะน่าจะอยากขยายอยู่อ่ะ ขอเป็นสัตว์บ้างแล้วกัน ไก่เหรอ If biome has a surplus อ๋อ 3-6 biodiversity ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ เกียร์นิวพีกว่ะ หรือว่าบานาน่าครับ บานาน่าอยากอยู่ใกล้กับ plant นะครับ แล้วได้ 20 เพิ่มมันก็เอาไปที่หลัง ชึบชึบ มี3 biodiversity papaya tree เนาะ รามอนทีเดี๋ยวจัดไปแล้วกันครับ โอเค รามอนที อ่าฮะ โอเค ขยายมาก็จะจบภารกิจพอดีเนาะ ชึบ จะว่าไป เสร็จพอดีนะครับ ลืมไปเลยว่าจะทำอันนี้ เสร็จพอดี อันนี้ เสกทาวอยากได้อาหาร ก็คงต้องมาทำอาหารฝั่งนี้นะครับ งั้นก็ rainforest ละกัน นี่เราจะเน้นพวกพืชผักเยอะไปหรือเปล่าวะ อาจจะต้องเปลี่ยนบ้างแล้วนะ สัตว์แล้วก็มีผักพืชผักอันนึงก็น่าจะดีขึ้นชึบชึบถ้าติดกับ animal ตัวอื่นได้50น่าสนใจ แต่ว่ามันต้องอัปเกรดก่อนเนาะอันนี้ใช่ อันนี้แล้วกันอยากได้น้องคาปิบาร่านะครับ จริงก็ไม่ต้องคิดมากก็ได้ <laughs> จริงๆก็คิดแค่นี้ก็ได้ดีกว่าเดียว ก็แค่อยากได้คาปิบาร่าเราก็เลือกเลย จัดไป คืออยากได้อาหารเนาะแต่ว่า น่าจะ ขั้นต่อไปไม่ได้แล้ว ถ้าเอากล้วยมาแปะตรงนี้ก็คือมันจะล้อมไปด้วย พืชพันธุ์4ชนิด พออีทก็คือจะได้มา80หน่วยนะครับถ้าจะติดไปเนาะ ถ้าเราปปายาทีชุบ ไบโอนี่มีไลมอนทีแล้วนี่หว่า มันก็ คารู แบมบูมครับทูแพนไบโอติก้าได้อยู่มั้ง แต่มันไม่ได้อาหาร อ่ะปปายาทีก็ได้ เอาไปก่อนแล้วกันนะ อีร่านี้น่าจะ จบแล้ว อ่าฮะ ชุบชุบชุบ40เดี๋ยวผมขอดูครับ คืออยากใช้ตัว Embrace นี่ด้วย Micro Diversity อันนี้บวก40บวก30 40 15มันดูใช้ไม่คุ้มเลยครับใช่ไหม อยากได้อะไรที่มันแบบเยอะๆไปเลยนะครับ อย่างถ้าเราได้ banana มาแล้วก็ใส่อันนี้ไปก็น่าจะ น่าสนใจ งั้นเดี๋ยวเราไป continue in new era แล้วกันเนาะ น่าจะทำได้ไม่ได้แล้ว ชึบชึบ จัดไปครับ อยากจะได้อะไร จริงๆก็อยากจะปลดล็อกนี่อยู่นะ Two Star Reward Gain One Reroll No Addition Effect นะ Iron Unlock Iron Belticum น่าสนใจ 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 เฮ้ยแต่เราเน้นอาหารนี่หว่า Human Spirit เราเน้นอาหารนะครับ งั้นเราเป็น Neolithic Revolution การปฏิวัติ Neolithic นะครับ ก็ มนุษย์ตัวน้อยค้นพบวิธีที่จะเก็บอาหารได้มากขึ้น ก็คือการ Farming นะครับ โอเค Farming Revolution Up to T Exit City will build extra farm Gain extra food from plant น่าสนใจ น่าสนใจ ถ้าได้2ดาวจะได้ Estate ช้างมาเนาะ ก็คือ Micro Diversity อะไรนั่นอ่ะ ก็ Have 3 City มีคน3คนน่าจะได้อยู่นะครับ Unique Plant on the Planet น่าจะได้ โอ้ มันต้องแบ่งกันทุกเมืองเลยนี่หว่า ถ้าเราปลูกพืช1อัน มันก็จะได้อาหาร 20 หน่วย ก็น่าจะได้อยู่นะ งั้นก็ต่อไปที่ Neolithic Revolution ระดับความยาก Medium นะ เลยกันจะเลยกัน Neolithic Revolution จะไปแล้ว ได้อะไรแวะ ขยายพื้นที่กันนะครับ ขยายไป นี่ครับ ไหนฟาร์มที่ได้มาคือไหน Neolithic Farm เนาะเอ๊ะ Ocean Child ก็ยังไม่หายไป น่าจะต้อง รอ Inspiration อันต่อไปแล้วมันก็จะกลายเป็น Legacy แน่เลยครับ น่าจะถ้าจะ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ฟาร์ม อันนี้อยากได้ แทนเพิ่มเป็นหนึ่งที่ก็จะได้ละ โอเค เดี๋ยว ทำไมนี่คือได้ดาวครบแล้วนะครับ Neolithic Era นี่คือจบแล้วนะครับ ได้แหละ เรียบร้อย แล้ววะมัน แต่ว่าถือว่านะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่วันหน้านะครับ อันวันนี้อาจจะคลิปสั้นหน่อยว่าเอาเป็นว่าตามนี้แล้วกันนะ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบายครับ ไปเดี๋ยว